สวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็ได้มาหาคุณแม่ทิพย์ก็คือนะครับผมกับช่วงค่ำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ ฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมฝนตกเพราะว่า
ฝนตกทั้งวันเลย
คุณแม่ว่านะครับเนาะว่าได้ได้นอนกลางเว้นนะครับมื้อนี้กับลูกนะครับ
แม่นมื้อนี้นอนก็เล่นก็เว้นกับลูกคนน้อยนะคะ
ครับผมคุณแม่ก็เลยว่าได้ฝันนะครับผมสร้างนุนะครับเนาะแล้วจากนะครับภารกิจนะครับเนาะก็คือแล้วจากตัดผมก็เลยนะครับผมได้มาอัดหรือว่าได้มาบันทึกนะครับเรื่องราวของคุณแม่นะครับเนาะสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็คือในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นก่อนวันหวยออกเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็ว่าได้ฝันนะครับเนาะได้ฝันแล้วแล้วก็นะครับแล้วก็มีเรื่องบังเอิญนำนะครับเนาะช่วงค่ำ
แม่นค่ะ
คุณแม่ก็เลยว่าอาจสิมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับเรื่องราวความฝันหรือว่าเรื่องบังเอิญที่ว่าคุณแม่ว่าเป็นจังไดนะครับ
ประมาณช่วงบ่ายเนาะ เอาลูกคนน้อยนอนเนาะก็เผลอหลับไปนำเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าฝนมันตกบรรยากาศมันก็ได้เนาะ พอไอ้ พอนอนไปนอนไปสักพักหนึ่ง ฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามามากันสองคน มาบอกว่าให้ตัดผมแหน่ แต่ว่า ให้ตัดผมทรงผู้ชาย ทางนี้ก็ อุ้ย ตัดผมทรงผู้ชายก็ตัดบ่เป็น ตัดบ่ค่อยเก่ง แต่เพิ่นว่าตัดให้แหน่ ตัดให้แหน่ ทางนี้ก็รู้จักเพิ่นอยู่เดะผู้เฒ่าสองคนน่ะ เพราะว่า เป็น เป็นคนรู้จักในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ ทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้ตัดให้คุณยายก่อน แม่คุณนะ เพิ่นเอิ้นแม่คุณ ตัดให้แม่คุณก่อน ก็เลยตัดให้แม่คุณ พอตัดแล้วปึ๊บ อีกคนนึงเพิ่นก็บ่ตัด ทางนี้ก็เลยรู้สึก สึกโตตื่นนะคะ เพราะเป็น เป็นฝันที่สั้นนะคะ พอรู้เมื่อตื่นเนาะค่ะ ก็เลยมานั่งคิดมื้ออื่นเลขก็สิออก หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชค เพราะว่ากำลังคิด คิดไปคิดมาว่าเพิ่นอายุเท่าใดว่าสิโทรไปถามคนรู้จัก แต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ ก็เลยบ่กล้าถาม แต่ทีนี้ ญาติเพิ่นน่ะนะบ่กล้าถาม แต่ว่าคิดเบิ่งแล้ว คุณยายผู้นั้นน่ะนะคะ เพิ่นก็เสียแล้ว แต่อีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่ทันได้เสีย แต่คุณยายที่ ทางนี้ตัดผมให้น่ะ เพิ่น เพิ่นเสียไปแล้วนะคะ เสียไป บ่โดนนี่ล่ะค่ะ หว่างปีที่แล้วนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ทีนี้เลยมาคิดเบิ่งถ้าแปลเป็นตัวเลขเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเลขก็สิออกเนาะ ก็เลยว่าถ้าผู้เฒ่านี่ทางนี้สิแปลเป็นเก้า
ครับผม
แปลเป็นเก้า มาสองคนก็สิเป็นสองเนาะผู้เฒ่าแต่ว่ามีผู้หนึ่งเสียชีวิตแล้วเดะ
ครับผม
เพิ่นก็เป็นศูนย์นะคะ
ครับผมเพราะว่าคนตายเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็อาจจะเป็นศูนย์นะครับผม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละถ้า ถ้าแบบตัวเลขก็สิเป็นเก้าสองศูนย์คิดว่านะคะ
ครับผม
เลขตามความฝันแล้วที่นี่ พอช่วงประมาณหัวค่ำเนาะ ล่าง เป็นเหตุบังเอิญที่แบบว่าที่ที่เว้ากับช่างนุให้ฟังนะคะ
ครับผม
ว่าล้างถ้วยอยู่ ล้างถ้วยอยู่แล้วลูกสาวคนน้อยที่เอาเพิ่นนอนนั่นล่ะ เพิ่นเพิ่นก็แล่นถือธูปมาให้ ทีนี้ล้างถ้วยอยู่ปึ๊บเอ้าคือเอาธูปมาให้เพิ่นว่าเอาไปแม่ ขอให้แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ทีนี้ก็เลย จับเอาก็เลยย่างล้างไม้ล้างมือแล้วก็เลยย่างมาหาพ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นจัด หิ้งพระอยู่นะคะเพิ่นทำความสะอาดเพิ่นก็เอาของมาลงวางข้างล่างเนาะ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยถามว่าอัน เธอเอาธูปให้อันลูกมาอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาเพิ่นว่าบ่ได้เอาให้แต่ว่าลูกเฮ็ดแบบนี้ อันลูกสาวน้อยเพิ่นก็เลย กราบกราบแล้วสวดมนต์แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สวดมนต์ตามประสาเพิ่นนั่นล่ะตามเด็กน้อยเนาะเพิ่นสวดเพิ่นกราบแล้วเพิ่นก็ว่า สาธุ ขอให้แล้วแล้วเพิ่นก็บ๊ายบายบ๊ายบายนี่บ๊ายบายพระ อันพ่อบ้านเพิ่นว่านะบ๊ายบายพระแล้วเพิ่นก็แล่นมาหลังบ้านพอแล่นมาหลังบ้านก็เอาธูปมาให้ เพิ่นก็บอกแม่บ้านแล้วว่าอัน เอาเลขให้อะนะค่ะเพิ่นบอกเอาตัวเลขให้เพิ่นบอกขอให้แล้วนะเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม ครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะเคยเอาธูปให้
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าให้ปู่
นะครับจะ ครับผม
รอบนั้นให้ปู่ ก็ได้ หกหกสองนะคะแต่
ครับผมสามตัวนะครับ
ทางนี้นั่นเอาแต่สองตัวเนาะ
ครับผม
มักหกสองก็ได้แต่หกสองนั่นล่ะค่ะแต่ว่าปู่เพิ่นได้ สามตัวงวดที่แล้วนะเพิ่นจับให้ปู่เพิ่นเพิ่นไปเห็นธูปแต่ไสมาบ่ฮู้แต่ว่าเพิ่น
ครับผม
เพิ่นจุดน่ะบ่ได้จุดมื้อเลขออกเพิ่นไปจุดพุ่นก่อนเลขออกประมาณ สามสี่ มื้อก็นึกว่าจะเป็นเลขเลขลาวเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็มักลาวแน่น่ะนะ ตอนลาวก็ไปไปไปเสี่ยงดวงอยู่แต่ว่า
ครับผม
ที่นี่พอไทยก็เลยบ่ได้อันนี้มันหลายมื้อ ที่นี่ก็เลยมาตัวนี้มันใกล้มื้อเลขออกก็คือมื้ออื่นเนาะเพิ่นเพิ่งให้หว่างหัวค่ำนี่
ครับผม
ก็เลยได้จุดจุดธูปของเพิ่นไว้ เดี๋ยวก็สิเอาเป็นวิดีโอเนาะให้ช่างนุขึ้นข้างบนไว้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอาลองถ่ายเป็นวิดีโอไว้ให้นะคะ
เพราะว่านะครับเนาะก็ถือว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นก็ให้โชคปูนะครับเนาะก็คือสามตัว นะครับเพิ่นจุดให้นะครับเพิ่นจับให้ปูก็คือหกหกสอง
ค่ะ แม่นค่ะ
งวดนี้นะครับก็คือว่าแม่ทิพย์ก็ที่ว่ามาก็คือว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
แม่นค่ะ
นะครับเนาะที่ว่าหลังจากฝันแล้วนะครับ ผมหลังจากฝันเรียบร้อยแล้ว ก็ตกค่ำมานะครับลูกเพิ่นก็เลยนะครับหยิบธูปมาให้ นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นนะครับ แต่งวดนี้เพิ่นเอามาให้แม่
ค่ะ
นะครับแม่ทิพย์ก็เลยว่านะครับเป็นเรื่องบังเอิญก็เลยจะเอามาฝากนะครับ
ค่ะ
ผมกับตัวเลขความฝันนะครับเลขธูปนะครับ
ค่ะก่อนหน้านั้นเพิ่นเพิ่นก็ให้เก้าสี่เนาะที่ที่ไอ้ถือตรงๆกันไปนั่นนะค่ะช่างโน
ครับผมที่ว่าอ่างวดที่ว่าออกเก้าซี
เพิ่นละเมอน่ะนะ
นะครับ ผมที่ว่าผู้ใดได้เคยได้เบิ่งนะครับ หรือว่าติดตามเรื่องราวความฝันนะครับ
งวดก่อนหน้านี้นะคะ
ของคุณแม่ทิพย์ก็จะฮู้นะครับเนาะเพราะว่าแม่ทิพย์ก็บอกว่าตอนอ่าช่วงกลางดึกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าช่วงกลางดึกเพิ่นละเมอนะครับ บอกเลขก็คือเก้าเก้าซี นะครับผมแม่ทิพย์ก็เลยได้เอามานะครับเราเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับกะ
ค่ะตามความเชื่อเนาะว่าลูกลูกสาวผู้น้อยนี่เป็นเป็นลูกขอมานะคะว่าเป็นคนมีลูกยาก
นะครับผม ครับผม ครับผม
ประมาณสามปีจั่งมีนะคะก็ไปขอมานะคะ ขอกับ
ครับผม
พระพิพระพิฆเนศนะคะ อยู่วัดสมาน
ครับผม
ครับ อ่าหลวงพ่อโสธรขอเพิ่นมานะคะ
ครับผม อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนาะ
แม่นค่ะ สำหรับเลขธูปเนาะค่ะ ที่จุดไปที่ลูกสาวเพิ่นจับให้ก็เป็นเลขเจ็ดหนึ่งสองนะคะเจ็ดหนึ่งสองค่ะ
ครับผม สำหรับนะครับเนาะเลขธูปนะครับที่ว่าจับให้นะครับก็คือเจ็ดหนึ่งสอง นะครับผมในมือนี้นะครับก็เป็นนะครับเรื่องราวความฝันแล้วก็คุณแม่นะครับก็ได้เอาเลขธูปนะครับเอามาฝาก
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมีในมือนี้นะครับเนาะถือว่าเป็น อ่าความฝันของแม่ทิพย์หรือว่าเลขธูปนี่จุดก่อนวันหวยออกนะครับผมแต่
แม่นค่ะ
จะนะครับจะมาลงให้ก็คือวันหวยออกนะครับเนาะ
ค่ะ
ในมือนี้ก็ถือว่าช่วงเช้าๆนะครับเนาะก็สิได้เอาลงให้นะครับผมแต่สำหรับนะครับบันทึกไว้นะครับก็คือช่วงค่ำนะครับเนาะก่อนวันหวยออกนะครับผมโจร
เป็นข้าวสากเขมรค่ะส่วน
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับเนาะเพราะว่า ส่วนมากนะครับเนาะสิได้โชคได้ลาภหรือว่าการไปขอเลขขอเบอร์นะครับเนาะเพิ่นก็มักทำพิธีก็คือ นะครับมื้อนี้ก็ปรากฏว่า นะครับอ่าลูกนะครับของแม่ทิพย์นะครับผมเพิ่นได้
แม่นค่ะ
อาหยิบนะครับหยิบธูปมาให้นะครับเนาะเพิ่มพร้อมเพิ่นก็ได้บอกว่านะครับเนาะอ่า สาธุนะครับเนาะ
ค่ะ
ขอให้แล้วนะครับเนาะเพิ่นก็บ๊ายบายนะครับหรือว่าเพิ่นสิมองเห็นสิ่งลี้ลับหรือว่าเห็น อ่าของรักษานะครับเนาะอยู่บ้านก็ได้นะครับที่ว่าเพิ่นเอามาหยิบให้นะครับคุณแม่ทิพย์ก็เลยบอกว่าถือว่านี่แหละครับเป็นเรื่องบังเอิญนะครับก็เลยได้
แม่นค่ะ
นะครับมาเล่าสู่สังนุฟังสังนุก็เลยนะครับเนาะตกคำมานะครับผมเสร็จภารกิจแล้วนะครับก็เลยได้มาบันทึกนะครับเรื่องราวความฝันและก็เลขธูปหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดนี้นะครับผมก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับบัดนี้นะครับก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผมที่ว่าทางความฝันและก็เลขธูปนะครับเราจะเอามาฝากนะครับสำหรับ เลขนะครับเนาะความฝัน ของแม่ทิพย์นะครับผมก็คือ เก้าสองศูนย์นะครับผมเก้าสองศูนย์หรือว่านะครับสิตัดเลนสองตัวนะครับอาจจะเป็นเก้าสอง เก้าศูนย์แล้วก็สองศูนย์นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลขนะครับที่ว่า เลขธูปนะครับที่ว่าคุณแม่ได้เอามาฝากนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมา น้องเพิ่นก็ได้จับให้นะครับเนาะถือว่าได้หยิบให้ปูเพิ่นก็ได้ถือว่าแตกสามตัวสำหรับงวดนี้นะครับเพิ่นได้หยิบให้ก็คือหลังจากจุดเสร็จนะครับก็ได้ตัวเลขมากก็คือเจ็ดหนึ่งสองนะครับผมเจ็ดหนึ่งสอง หรือว่าสิตัดเลนสองตัวอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งสองนะครับผมแล้วก็สำหรับเลขความฝันของคุณแม่เนาะสำหรับเลขเก้านะครับเนาะกับเลขหก
ค่ะ
ก็ระวังไว้น้ำแน่ปิ่นว่ากลับน้ำแน่นะครับเนาะเผื่อมันมาอาจจะเป็นหกสองหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นหกสองหกหนึ่งก็ได้นะครับผมกับกันไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเลขเก้ากับเลขหกนะครับเนาะแต่สำหรับนะครับเนาะงวดนี้ แต่ถ้าว่าเลขเก้านี่ก็ถือว่าสวยนะครับเนาะเพราะว่าหยังก็ถือว่าออกวันพระเนาะ
แม่นค่ะเลขเก้า แม่นค่ะ
นะครับเนาะวันพระนี่ก็ถือว่าเลขสีมีเก้านะครับผม นี่ก็เป็นนะครับเรื่องราวความฝันนะครับเนาะที่แม่ทิพย์เอามาฝากและก็เลขธูปนะครับเนาะกับมือนี้กับบรรยากาศดีๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ฝนตกก็ฝนรินๆอยู่เนาะ
ฝนตกลิ่นๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ